สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องพุทธสำเร็จ Channel ช่องของโรงงานทำพระที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับ เรียกว่าเป็นโรงงานที่ทำช่องออกมา ผมคิดว่าผมได้ทำเจ้าแรกๆนะนะครับ ส่วนคอนเทนต์เราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปที่การที่เราเนี่ยออกไปสัญจรนะครับ พบปะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ เรียกว่าทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนผมไปหาหมดนะครับ เป็นบริการ Derivery นะครับของทางพุทธสำเร็จ ซึ่ง อี พี นี้เราก็เปิดตัวกันในรถเนี่ยแน่นอนว่ากำลังเดินทางอยู่นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางไปที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ แต่จะไปทำไมนั้นเนี่ยผมขออุบไปก่อน ซึ่งรับรองว่าสนุกไม่แพ้ทุกๆ อี พี แน่นอน ไม่เชื่อไปรับชมไฮไลท์กันก่อนเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกุฏิเจ้าวาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลวงพ่อเจิมนะครับ เจ้าวาดรูปก่อน
แล้วเนี่ยของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย
สังขารไม่เน่าไม่เปื่อย
ตั้งแต่มรณะไม่เหม็นไม่มีกลิ่นโยมไม่กลัว
ก่อนหน้านี้ก็มีโรงงานหนึ่งที่ปั้นไม่ได้นะครับสามรอบสี่รอบปั้นยังไงก็ปั้นไม่เหมือนนะครับเนี่ยแต่ตอนเนี้ยให้ให้หลวงพ่อดูพิจารณาว่า
อืมอืม ใช่ใช่
พุทธสำเร็จมามาดูก็ต้องมาดูต้องมาดูคุณจะเข้าใจ พุทธสำเร็จหมดแต่รู้แล้วคุณจะรู้ แล้วคุณจะรู้ yeah พุทธสำเร็จมามาดู คุณต้องมาดูต้องมาดูงานเราดีกว่าใคร พุทธสำเร็จ yeah yeah พุทธสำเร็จ yeah เดินทางไปไหว้พระทั่วศาสนา เที่ยวกันแบบไม่กักกินไม่กักไม่ว่าไก่ไก่ไปกันแบบไม่พักทำในสิ่งที่รักฝีมือหรือประจักษ์งานของเรา
มาแล้ว นี่บะหมี่เย็นตาโฟต้มยำนะครับ เจ้าเด็ดเจ๊เพนนะครับ นี่อีกหนึ่งจุดที่ต้องมาชิมนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ ไม่กินไม่ถึงนะครับ กุ้งเน้นๆปูเน้นๆนะครับไม่มีห่วงเครื่องห่วงของเลยนะ เน้นๆเลยนะ ทุกอย่างเลยนะ ปลาเส้นนะ กั้งนะ ปูนะ นี่คนดู สุดยอด นี้เราก็มาถึงอีกจุดท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่มาแล้วเรียกว่าห้ามพลาดเลยนะครับ นั่นก็คือน้ำตกเกาะนอนนะครับ สวยนะครับ แล้วก็น่าเล่นไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ หลังจากที่ฝ่ารถติดมาจากกรุงเทพเมื่อวานเนี่ยวันนี้เราก็จะเข้าพบหลวงพ่อนิพนธ์นะครับเจ้าวาดวัดวันยาวล่างนะครับวันนี้เราก็จะได้นำบล็อก ใหม่นะครับที่เพิ่งทำเสร็จมาให้ท่านได้ชมว่าเหมือนไหมดีหรือยังนะครับคือจริงๆแล้วบล็อกเนี่ยผมเนี่ยทำเสร็จหมดละเรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นตัวผู้พร้อมขึ้นแท่นปั๊มแล้วแต่มีคนหนึ่งครับยังไม่ถูกใจนะครับคือพี่ต่ายปัตตานีอีกแล้วครับเจ้าเก่าครับพ่อผมเองนะครับ บอกว่ายังไม่ชอบนะครับยังไม่ดียังไม่ถูกใจให้ผมเนี่ยนำแม่พิมพ์ตัวใหม่มาให้ท่านเจ้าวาดเนี่ยได้ติแก้พิมพ์ถึงที่วัดนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมพาไปครับวัดวันยาวล่างไปครับ
ยี่สิบปีไม่น้อยหน้าใคร พี่ก็คนนี้ทำด้วยหัวใจ ไม่ว่าบ้านคุณจะไกลหรือไกล เราส่งภาคของมงคลถึงมือคุณยังปลอดภัย
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกุฏิ เจ้าวาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปพบ ท่านเจ้าวาดด้วยกันนะครับ ไป หลวงพ่อพาชมวัดนะครับว่าประวัติความเป็นมาของวัดนี้เป็นยังไง ก่อนที่หลวงพ่อจะ บูรณะปฏิสังขรณ์นะด้วยงบล้านกว่าบาทร้อยกว่าล้านไม่ใช่ล้านกว่าบาท
นี่คืออาจารย์ของอาตมาเอง
อ๋อนี่เป็นพระอาจารย์นะครับ
บวชเอง ตั้งอาตมาอยู่แต่เป็นเด็กวัด
อืม
จนกระทั่งเป็นทหารกลับมามาบวชอยู่กับท่านอีก
ครับ
แล้วเนี่ยของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย
สังขารไม่เน่าไม่เปื่อย
ตั้งแต่มรณะ ไม่เหม็น ไม่มีกลิ่นโยมไม่กลัว
ครับ
เด็กเด็กวัดมันกลัวเพราะนอนมันก็นอนพอนอนพอนอนหลับไม่ได้กลัวคือความอุจจาระไม่มี
หลวงพ่อเจิมนะครับเจ้าวาด รูปรูปก่อน
อ่าลูกที่ลูกที่สาม
เจ้าวาดรูปที่สามก่อนที่จะมาเป็นหลวงพ่อนิพนธ์รูปที่สี่
อ่าใช่อาจารย์มา
คือตอนแรกอะพิมพ์อะ
อืม
เป็นพิมพ์นี้ครับ
อืม
เป็นพิมพ์นี้แล้วก็ ตอนแรกอะคือปั้นปั้นยังไงก็ปั้นไม่เข้า
อ๋อ
สามรอบสี่รอบ
อืม
ปั้นยังไงก็ปั้นไม่เหมือนนะครับเนี่ยแต่ตอนเนี้ย
อืม
ให้ให้หลวงพ่อดูพิจารณาว่า
อืม ใช่ใช่
ยิ้มแล้วเนาะ
อืมยิ้มละยิ้มละอืม
ผมก็ผมก็ไม่รู้นะแต่ไม่รู้ทำไมนะทั้งทั้งที่ว่าเห็นเขาว่าก่อนหน้านี้ก็มีโรงงานหนึ่งที่ปั้นไม่ได้นะครับแล้วก็คือเดิมทีเนี่ยปั้นเสร็จแล้ว
อืมอืม อ่าฮะ
บล็อกเนี่ย ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นตัวผู้เรียบร้อยแล้วคือ
อืม อืม
พร้อมที่จะขึ้นแท่นปั๊มแล้วแต่ว่าพ่อผมอะ
อืมอืม
ไม่ชอบก็เลยสั่งทำใหม่หมดเลย
อืม
ก็เลยเนี่ยครับอันนี้เป็นงานที่ว่าปั้นใหม่หมดละ ก็คือวันนี้ก็เลยมาให้หลวงพ่อนะครับช่วยดูว่าจะให้แก้ตรงไหนเพิ่มไหมนะครับแล้วก็ จะแต่งตรงไหนเพิ่มไหมอ่ะนี่ครับ ตอนที่ทำครั้งแรกครับคือหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนมีถุงใต้ตาแต่ว่าปั้นมาตอนแรกเนี่ยไม่มีถุงใต้ตา
อืมอืมอืม
ผมอ่ะก็เลย ให้ช่างเนี่ยเพิ่มถุงใต้ตาเข้าไป
อ๋ออืม
อ่าแล้วก็ตบแก้มสองข้าง
อืมอืม
เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยหน้าหลวงพ่อสองข้างไม่เท่ากัน
อืมอืมใช่ใช่ใช่
สองตา ตาซ้ายแต่ตาขวานะครับบนล่างเนี่ยของหลวงพ่อตรงเนี้ยสูงต่ำเนี่ย
อืมเท่ากันใช่
ไม่เท่ากัน ใช่
อืม
หน้าตาตรงนี้ถุงใต้ตาบนล่าง
ยิ้มนอนเนี่ย
ใช่แล้วก็ ช่วงหน้าช่วงคอเนี้ยตอนนี้เข้าสุดละเหมือนสุดละ ยิ้มนะอันนี้ก็เหมือนแล้วนะ อืม เหมือนเป๊ะ นี่ครับ ได้หลวงพ่อเจิมบล็อกให้ หลังจากที่หลวงพ่อนะครับได้พิจารณาบล็อกแล้วนะครับแล้วก็ มีความพอใจนะครับในความเหมือนนะครับตอนนี้ผมก็ได้แพ็คบล็อกกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะนำบล็อกนี้นะครับ กลับไปที่โรงงานนะครับแล้วก็นำไปปั๊มเหรียญนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณหลวงพ่อมากนะครับที่ ให้ทางโรงงานพุทธสำเร็จนะครับได้เป็นสะพานบุญในการร่วมบุญครั้งนี้นะครับเดี๋ยวก็ขอกราบลากับโรงงานก่อนนะครับขอบคุณครับ
จ้ะ โชคดีเดินทางปลอดภัยนะ
ครับขอบคุณครับ
ลมเย็นเป็นสุขนะอืม อ๋อคนอยู่คนที่จันทร์นี่แหละไม่ได้เป็นคนที่ไหน อืม
ครับและนี่ก็คือหอระฆังนะครับที่หลวงพ่อนิพนธ์นะครับได้พามาชมเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการที่หลวงพ่อเนี่ยได้มาจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ที่โรงงานผมเนี่ยเพื่อนำ มาสมทบทุนสร้างหอระฆังที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ไม่พักทำในสิ่งที่รักฝีมือหรือประจักษ์งานของเราคุณต้องถูกใจ
นี่ครับ
เราคือสายพระเครื่องยุคใหม่ ความชำนาญเราไม่เป็นสองใคร ทำพระเครื่องเราไม่ถึงน้อยใหญ่
ครับ และก่อนจากกันนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงพระหล่อเหรียญที่ระลึกเหรียญเกียรติยศนะครับสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พุทธสำเร็จมามาดูก็ต้องมาดูต้องมาดูคุณจะเข้าใจ พุทธสำเร็จหมดแต่รู้แล้วคุณจะรู้แล้วคุณจะรู้ yeah พุทธสำเร็จมามาดูคุณต้องมาดูต้องมาดูงานเราดีกว่าใคร พุทธสำเร็จ yeah yeah พุทธสำเร็จ yeah.